ออกทะเลเกินไปป่ะใครเป็นคนคิดวะ
ทายเงาตัวละครใครแพ้โดนกินวาซาบิอันนี้ตัวแรกเหรอง่ายมากนี่มีดาบอย่างนี้ใช่ไหมต่างหูอย่างนี้นี่เหมือนตัวนี้เลยทันจิโร่แน่นอน
ป่ะ พี่เชื่อผมอย่างว่ามันต้องทำแบบนี้
เป็นไปได้เหรอวะ
ผมรู้แล้ว
เป็นไปได้ไงผมบอกผิดโดนทำโทษ
ตัวนี้เนี่ยผมเห็นจากเงาใช่ไหมผมมันเป็นสีเหลืองแน่นอนเซนอิสึ
พี่ก็รู้ว่ามันจะเบียวพี่ก็ยังไปตอบของมันนะ
ไม่ต้องวิเคราะห์แล้วทุกคนตอบแม่งโง่เลย
โอ้ยนี่ง่ายเลยนะ
ผมยาวแบบนี้แต่ว่าต้องเบียวแน่นอนต้องมอง
บ้าไปเลย ว่าอิโนสุเกะแหละมีสองดาบ
ไม่ใช่หรอกโกคุชิโบโกคุชิโบเหรอ
เออ
อาคาตะ
อากาศะอะไรถือดาบก่อน
โซโล ออกทะเลเกินไปป่ะใครเป็นคนคิดวะ
อุ้ยบอลนี่ง่าย จอมโจรคิดจอมโจรคิด
โดเรมอนกูฉีกเลยอะโดเรมอน
โดเรมอนหน้ามึงอะจอมโจรคิด
ไมเคิลแจ็คสัน
เฮ้ยไอ้ฟาสโอ้นี่ง่ายเลย เหมือนเสาหลักหมอกเลยแต่ผมว่ามันเบียวเนสโกะ
เดี๋ยวโกคุแม่งมีผ้าคลุมหัวอย่างงี้
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
กระสาบ้าผมยาวเลย